3 เทคนิคทำคลิปยังไงให้คนไม่ปาดหนี บอกก่อนนะครับ อันนี้ความลับสุดยอด แชร์ต่อให้เฉพาะเพื่อนที่เปิดเพจเปิดช่องเท่านั้นนะครับ ถ้าแชร์ไปให้คนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเขารู้ทันผมหมด มันง่ายมากครับ การจะทำให้คลิปของเราเนี่ยคนไม่ปาดหนี ข้อแรกเลย คิดให้จบก่อนว่าเราจะคุยกับใคร อย่าทำคลิปเพื่อสื่อสารกับทุกคนบนโลก มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องรู้ให้แน่ชัดว่า message ที่มีอยู่ในคลิปเราเนี่ยมันควรที่จะไปถึงหูถึงตาของใคร อย่างเช่นคลิปนี้ผมคุยกับใครครับเนี่ยคนทำคลิปถูกไหมลองคิดสิครับว่าถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้อยากทำคลิปมาเห็นหัวข้อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาอยากจะดูไหมเขาปาดหนีตั้งแต่เห็นชื่อคลิปแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เสียใจอะไรเลย คนที่ได้รับประโยชน์เขาก็ได้รับประโยชน์ คนที่ไม่เอาประโยชน์ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ซึ่งนี่แหละครับคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการทำคลิปนี้ ผมสื่อสารกับใคร ผมสื่อสารกับคนที่อยากทำคลิป ข้อที่2ครับ หัวข้อ หัวข้อคือคำโฆษณาของเนื้อหาที่เหลือในคลิปทั้งหมด หัวข้อที่ใช่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ถ้าผมมีเวลาทำคลิป 10 ชั่วโมง ผมจะใช้เวลา 9 ชั่วโมงในการคิดหัวข้อ อันนี้เปรียบเปรยนะครับ ผมแค่จะบอกว่าหัวข้อสำคัญมากที่สุด ถ้าเปรียบคลิปเป็นนางงาม คอนเทนต์เปรียบเสมือนมันสมองของนางงามเวลาตอบคำถาม สีสันหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ เปรียบเสมือนรูปร่างหน้าตา แต่หัวข้อคลิปจะเปรียบเสมือนสิ่งนี้ครับ
อรวรรณศรีพนมวันมิสแกรนด์พังงา
เป็นไงครับ ดึงดูดความสนใจได้ดีมากเลย ผมไม่รู้หรอกเขาชนะหรือเปล่า แต่คนรู้จักเขาอะคลิปของเราก็เช่นกันครับ ต้องหาหัวข้อแบบนี้ สุดท้ายครับ 3-7 วินาทีแรก รีบบอกคนดูให้รู้เลย ว่าเขาจะได้อะไรจากคลิปของเรา ไม่มีใครอยากเสียเวลาครับ คนจะปาดหนีหรือไม่หนีเนี่ยขึ้นอยู่กับ 3-7 วินาทีแรกนี่แหละจำไว้นะครับ ทุกประโยคที่เราพูดต้องขายประโยคต่อๆไปด้วย ต้องทำให้คนอยากฟังต่อๆไปด้วย ทั้งนี้ผมคงยกตัวอย่างชัดๆไม่ได้ แต่คำตอบมันอาจจะอยู่ในคลิปนี้ก็ได้ครับ เพราะคลิปนี้ถูกออกแบบมาให้ใครก็ตามที่ผ่าน 3-7 วินาทีแรกไปได้ ฟังมาถึงท่อนนี้ หลังจากนี้ลองสังเกตวิธีการเล่าเรื่องของคลิปต่างๆที่เราชอบดูนะครับ เอาวิธีของเขามาศึกษาเรียนรู้นั่นแหละ ง่ายที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุด ตัวผมเองก็ใช้วิธีการแบบนี้ในการพัฒนาผลงานพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ยังมีความรู้ดีๆจาก CapBenz Academy อีกมากครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปหลังจากนี้ ท่านสามารถดาวน์โหลดสคริปต์ของคลิปนี้ได้ที่ Line Official CapBenz Academy @CapBenz Academy ครับ เพื่อที่ท่านจะได้เอาไปอ่านทบทวนตอนที่มีเวลา แล้วพบกันคลิปหน้าครับ